أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالأدب الكريم والخلق القويم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่วิทยุเสียงอิสลาม ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการมารยาทในอิสลาม สรุปความโดยมุฮัมมัดฟาดินดวงประภัศร์ จากหนังสือأحاديث الأخلاق เรียบเรียงโดยท่านเชคอับดุลรซากอิบนุอับดุลมุฮซินอัลบาดัร حفظه الله تعالى ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมารยาทอันงดงามและเที่ยงตรงให้กับพวกเราด้วยเถิดอัลลอฮุมมะอามีน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผู้ที่เขาปรารถนาจะมีมารยาทอันงดงาม เขาจะไม่ทำให้คุณพ่อและคุณแม่ของเขาอยู่ในสภาพที่โกรธกริ้ว จนกระทั่งท่านทั้งสองหรือคนหนึ่งคนใดจากท่านทั้งสองนั้นสบถถ้อยคำด่าทอต่อตัวของเขาออกมา เพราะเขาตระหนักดีว่าคำพูดของบุพการีต่อลูกๆนั้น คือถ้อยคำดุอาอันมิถูกปัดทิ้ง รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซะลาสุดะอาวาติมุสตะญาบาตุนลาชักกะฟีฮินนะ ดะอวะตุลมัซลูมวะดะอวะตุลมุซาฟิร วะดะอวะตุลวาลิดีอะลาวะลาดิ สามดุอาที่ถูกตอบรับอย่างไม่ต้องสงสัยนั่นก็คือหนึ่ง ดุอาของผู้ที่ถูกอธรรม สอง ดุอาของผู้ที่เดินทางและสาม ดุอาสาปแช่งของบุพการีกับลูกๆของเขาบันทึกโดยอัตติรมิซี และหะดีษบทนี้ได้ชี้ให้เห็นว่าการอกตัญญูต่อบิดามารดาคือเรื่องที่ร้ายแรง และดุอาสาปแช่งลูกๆคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตอบรับ และจะทำให้ชีวิตของผู้เป็นลูกนั้นได้รับความหายนะทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ และแน่นอนว่าพ่อแม่จะไม่มีวันสาปแช่งลูกๆของเขายกเว้นว่าเขาจะอยู่ในสภาพที่โกรธ อันมีผลมาจากพฤติกรรมของลูกๆและคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านพึงทราบเถิดว่าดุอาที่สาปแช่งลูกๆนั้นจะไม่ถูกปัดทิ้ง ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับลูกๆที่ต้องใส่ใจต่อการปฏิบัติต่อบิดามารดาเพื่อหลีกเลี่ยงมิให้ท่านทั้งสองนั้นกริ้วโกรธ และจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องระมัดระวังคำพูดที่เป็นดุอาสาปแช่งลูกๆของเขา และมีเรื่องราวอันน่าประหลาดใจในอดีตที่เกิดขึ้น ถูกระบุอยู่ในหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นเรื่องราวของทารกที่สามารถพูดได้ถึงสามคนด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในสามคนนั้นคือทารกที่เล่าความจริงให้กับผู้คนได้รับทราบว่า ท่านจุรอยบ่าวที่ซอและห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากบันิอิสรออีลในอดีต ท่านไม่ได้ทำซินาดังที่ถูกใส่ร้ายเอาไว้ ในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าว่า ท่านจุรอย คือบ่าวของอัลลอฮ์ที่ประกอบศาสนกิจอยู่ในศาสนสถาน ในขณะที่ท่านจุรอยละหมาดอยู่ คุณแม่ของท่านก็ได้เรียกหาท่าน แล้วท่านก็ได้กล่าวกับตัวของท่านเองว่า แม่ของฉันและการละหมาดของฉัน และท่านก็ได้เลือกดำรงการละหมาดของท่านต่อไป และแม่ของท่านก็ได้เดินจากไป ในวันต่อมา แม่ของท่านจุรอยได้มาหาท่านจุรอยในขณะที่ท่านจุรอยกำลังละหมาดอยู่อีกครั้ง แม่ของท่าน เรียกท่านจุรอยว่า จุรอยเอ๋ย ท่านจุรอยก็ได้กล่าวกับตัวของท่านว่า โอ้พระเจ้าของฉัน แม่ของฉันและการละหมาดของฉัน และท่านก็ได้เลือกดำรงการละหมาดของท่านต่อไป และแม่ของท่านจุรอยจึงได้กล่าวดุอา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อัลลอฮุมมะลาตุมิตฮุฮัตตายันซุรอิลาวุจูฮิลมูมิซาต โอ้อัลลอฮ์ อย่าพึ่งให้จุรอยได้เสียชีวิต จนกว่าเขาจะได้เห็นใบหน้าของหญิงโสเภณี และบรรดาบันิอิสรออีล ก็ได้กล่าวและเล่าขานถึงความเพียรพยายามในการอิบาดะห์ของท่านจุรอย และปรากฏว่าได้มีหญิงโสเภณีรูปงาม ได้กล่าวขึ้นว่า หากท่านต้องการฉันจะเป็นผู้ที่ล่อลวงจุรอยเอง แล้วนางก็ได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าของท่านจุรอย แต่ท่านจุรอยมิได้ให้ความสนใจต่อตัวนางแต่อย่างใด เมื่อนางเห็นอย่างนั้นว่าการเย้ายวนของนางนั้นไม่มีผลสำเร็จ นางจึงเดินไปหาคนเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ระแวกนั้น และได้ทำสีนากับเขา จนกระทั่งตั้งท้อง และเมื่อนางคลอดลูกของนาง นางได้ใส่ร้ายท่านจุรอยว่านี่คือบุตรของท่านจุรอย จึงทำให้ผู้คนนั้นโกรธเคืองท่านจุรอยอย่างมาก ต่างพากันบังคับให้ท่านจุรอยออกมาจากสถานที่ที่ท่านประกอบศาสนกิจ และทำร้ายท่าน และรื้อทำลายสถานที่นั้นจนพังพินาศ ท่านจุรอยจึงถาม พวกเขาไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกท่าน พวกเขาก็ตอบท่านจุรอยว่า เจ้าได้ทำการผิดประเวณีกับหญิงโสเภณีคนนี้ และนางก็ได้คลอดลูกของนางออกมาแล้ว ท่านจุรอยได้ถามว่าเด็กคนนั้นอยู่ไหน พวกเขาก็ได้นำพาเด็กคนนั้นมาให้กับท่านจุรอย และท่านจุรอยก็กล่าวว่า เดี๋ยวฉันขอไปละหมาดก่อน และเมื่อท่านจุรอยละหมาดเสร็จ ท่านก็ได้ถามทารกคนนี้ว่า บิดาของเจ้าคือใคร พร้อมกับใช้มือของท่านนั้นจับไปที่ท้องน้อยของเด็กคนนั้นเบาๆ ทารกได้ตอบว่า คนเลี้ยงสัตว์คนนั้นครับ ผู้คนเมื่อได้รับรู้อย่างนั้นก็รู้สึกผิด และเข้ามาจุ๊บท่านจุรอยและสัมผัสเนื้อสัมผัสตัวของท่านจุรอย และบอกกับท่านจุรอยว่าเดี๋ยวพวกเราจะสร้างสถานที่ประกอบศาสนกิจของท่านให้ใหม่ และทำมาจากทองคำด้วย ท่านจุรอยตอบว่า ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ขอแค่ทำมาจากดินให้เหมือนเดิมก็เพียงพอแล้ว นี่คือส่วนหนึ่งจากหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหมัมบุคอรีและมุสลิม และนี่คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้เราฟัง ว่ามีชายคนหนึ่งนามว่าจุรอย ขมักเขม้นในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และหวงแหนรักษาการละหมาดของเขา และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ปกป้องเขาจากการถูกให้ร้าย และอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้รับจากเรื่องราวนี้ก็คือดุอาของคุณพ่อและคุณแม่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตอบรับ และท่านจุรอยก็ได้เห็นใบหน้าของหญิงโสเภณีจริงๆ ดังที่คุณแม่ของท่านได้ขอดุอาไว้ แต่แล้วด้วยความเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงปกป้องท่านให้พ้นจากความชั่วร้ายเหล่านั้น ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ศรัทธา อันปรารถนาจะมีมารยาทอันงดงาม จะต้องไม่เป็นสาเหตุให้บุพการีของเขานั้นกริ้วโกรธ และเช่นเดียวกัน ผู้ที่เป็นบุพการีจะต้องไม่ดูอาสาปแช่งบุตรของตน ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดอภัยและเมตตาให้กับคุณพ่อและก็คุณแม่ของพวกเราด้วยเถิด วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมวะบารักอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีวะศอฮบิอัจมะอีน วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์